สวัสดีพี่เพื่อนชาว TikTok และก็สวัสดี FC ครอบครัวสดชื่นทุกท่านนะวันนี้ก็มาเจอกับพี่ตั้มวัฒน์นะวันนี้ก็คัดมาให้คู่เหมือนเดิมนะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะฝากกดไลค์กดแชร์กดคอยหน้าจอหน่อยละกันเพื่อเป็นแรงใจกับพี่ต้าหรือว่าฝากกดติดตามให้หน่อยละกันจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแบบนี้เนาะโอเคนะผมใครอยากไปดูผลงานของเมื่อวานกันดีกว่านะผลงานของเมื่อวานผมต้องขออภัยด้วยจริงๆเนาะสำหรับผลงานของเมื่อวานทางด้านอินเตอร์มิลานนะผมเมื่อวานก็ข้ามกำแพงไม่ไหวนะผมก็จบไปสองประตูหนึ่งเท่านั้นและก็ทางด้านของเยอร์เดนนะผมเมื่อวานก็ยักกันไปเลยทีเดียวนะจบไปที่สามประตูสามก็ถือว่ายังปาแรงก็ทางด้านของบอนบี้นะผมเมื่อวานเกินคาดจริงนะจบไปที่หนึ่งประตูก็ถือว่าเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวและก็ทางด้านของไบร์นลีกนะผมเมื่อวานก็จบกันไปที่อ่าสองประตูศูนย์ผมก็ถือว่าพอดีคำเลยนะก็ถือว่าสดชื่นกันไปแรงก็ทางด้านของซานตาเดนะผมเมื่อวานก็จบกันไปที่ศูนย์ประตูหนึ่งก็ถือว่ายับกันไปแรงก็ทางด้านของโอแชร์เมื่อวานก็จบไปที่สองประตูศูนย์ก็ถือว่าพอดีครับเนาะเมื่อวานให้ไปหกคู่นะผมเข้าไปสองตุยไปสามนะผมต้องหารไปหนึ่งตัวนะผมต้องขออภัยด้วยจริงสำหรับคนที่ตามเมื่อวานและก็ทางด้านตัวเน้นเมื่อวานทางด้านของบอมบี้ทางด้านของอ่าไบเยอร์ลีเมื่อวานก็ศูนย์แปดแรกก็เข้าหนึ่งประตูหนึ่งก็ถือว่าเจ้าใจกันไปสำหรับทางด้านของบอลนอกกระแสเมื่อวานนะสำหรับทางด้านของอ่าเวลเลมนะผมเมื่อวานต้องขอไปจริงนะยับทีเดียวและก็ทางด้านของเอเซอักมาก็จบไปที่สามสองก็ถือว่าเสียชื่นไปแรกก็ทางด้านของอาแจกเยาวชนนะผมเมื่อวานขาดหนึ่งประตูเท่านั้นนะจบไปที่สองศูนย์ต้องขอไปด้วยจริงสำหรับชุดการในครั้งนี้บอกเลยว่ามันน่าสนใจจริงๆนะฮะโอเคนะไปดูทางด้านของคู่เล่นกันนะผมในครั้งนี้ก็จะอยู่ในสื่อทางด้านของยูโรฟาแชมเปี้ยนลีกนะฮะอ่ารอบสิบอ่ารอบแปดทีมสุดท้ายนะผมคู่นี้ก็ยกทางด้านของอาร์เซนอลนะจะเปิดบ้านรับการเยือนทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะผมคู่นี้ก็ยกให้ทางด้านของอาร์เซนอลเป็นทางได้เปรียบกว่าเมื่อเช้าเปิดมาที่ครึ่งตัวนะตอนนี้ก็ขยับไหลขึ้นไปแล้วที่ ศูนย์จุดห้า ขยับไปดูผลงานทางด้านของสถิติที่หนึ่งเกมที่ผ่านมาเป็นทางด้านของอาร์เซนอลนะผมในครั้งนั้นเล่นกันสนามกลางก็เฉือนชนะมาหนึ่งประตูศูนย์ส่วนผลงานทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปติดๆเลยห้าเกมนะยังไม่เคยแพ้กันเลยเป็นเป็นผลงานผลงานล่าสุดเนี่ยเอาชนะทางด้านของอารุณทาวน์ผมไป สองศูนย์ และก็เอาชนะทางด้านปอโต้ไปที่ หนึ่งศูนย์ โดยภาพรวมทางด้านของอาร์เซนอลเกมในบ้านบอกเลยว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่ดูเดือดมาอย่างต่อเนื่องเลยส่วนผลงานทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปหนึ่งเกมเสมอหนึ่งแรกก็แพ้ไปถึงสามเกมในผลงานสดไปเสมอกับทางด้านของอ่าไฟบวกไป สองสอง แรกก็ไปแพ้ทางด้านของไฮเดนเทนนะผมไปที่ สามหนึ่ง แรกก็เฉือนชนะทางด้านของอ่าดามซัตไปที่ห้าประตูสองโดยภาพรวมทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่แย่เหมือนกันนะใครอยากไปดูสิบเอ็ดตัวจริงทางด้านของอาร์เซนอลดีกว่านะผมในครั้งนี้ก็จะแพ้โดยนะสี่สามสามนะผมหน้าเป้าสามตัวในครั้งนี้มีทางด้านของมาร์ติเนลลี่และทางด้านของฮาวเวิร์ดและก็ทางด้านของซาก้านะครับนี้สามประสานในหน้าชนะอาร์เซนอลก็ถือว่าสิบเอ็ดตัวจริงอยู่ครบที่เลยนะแต่ก็ทางด้านของกองกลางในครั้งนี้ก็มีทางด้านของจอร์จินโญ่และก็ทางด้านของอ่าเดคลานไรท์และก็อีกหนึ่งตัวนะผมด้านขวาของเขาก็จะมีด้านของมาติโอเดกานั่นเองนะบอกเลยว่าสิบเอ็ดตัวจริงทางด้านของอาร์เซนอลนะบาดเจ็บเพียงแค่หนึ่งรายมีทางด้านของจูเนียนทิมเบอร์เท่านั้นนะก็ถือว่าไม่ส่งผลต่อทางด้านของอาร์เซนอลสักเท่าไหร่ส่วนทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะผมในครั้งนี้ก็จัดแผนโดย สี่สองสามหนึ่งนะผมหน้าเป้าหนึ่งตัวในครั้งนี้ก็จะมีทางด้านของแฮร์รี่เกมนะผมหน้าเป้าในครั้งนี้แรกก็การลูกสามตัวก็จะมีด้านของลีรอยซาเน่และก็อีกหนึ่งตัวทางด้านของมุยเลอร์และก็ทางด้านของมูเซล่านะผมสามประสานหรือว่าแนวลูกในครั้งนี้ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกก็ถือว่าไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะส่วนนักเตะบาดเจ็บเรามีด้วยกันสามรายก็จะมีด้านของทาเรกบูมันแรงกันทางด้านซาซาโบอี้ทางด้านของบูน่าซานะผมก็ถือว่า ส่งผลต่อทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วในคู่นี้นะฮะให้มองเป็นทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลได้เลยนะฮะในคู่นี้บอกเลยว่าไม่แพ้คาบ้านแน่นอนนะเฉือนชนะไปได้ สองหนึ่ง หรือว่า หนึ่งประตูศูนย์สำหรับทางด้านอาร์เซนอลในคู่นี้บอกเลยว่าไม่แพ้คาบ้านแน่นอน ส่วนคู่ที่สองนะผมในครั้งนี้ก็เป็นด้านของบาอาเรอัลมาดริดนะผมจะเปิดบ้านรับการเยือนทางด้านของแมนซิตี้นะผมคู่นี้ก็ยกให้ทางด้านของแมนซิตี้เป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ปอปาตะกุบเท่านั้นสถิติเฮดหนึ่งผลงานที่ผ่านมาเล่นในบ้านทางด้านของแมนซิตี้นะผมก็เฉือนชนะไปได้สี่ประตูศูนย์เลยครับนั้นก็ถือว่าทางด้านของเรอัลมาดริดนะผมยับเลยทีเดียวส่วนผลงานทางด้านของเรอัลมาดริดตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเกมเล่นในบ้านตัวเองนะผมชนะไปสี่เกมเสมอหนึ่งโดยภาพรวมเก็บชัยมาได้ต่อเนื่องเลยผลงานสุดก็เอาชนะทางด้านแอตเลติกบิลเบาไป สองศูนย์ แรกก็เอาชนะเซลตาบิโกไปที่สี่ประตูศูนย์โดยภาพรวมทางด้านของอาราชาชุขาวก็ถือว่าดูดีเหมือนกันส่วนผลงานทางด้านของแมสซี่ตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเกมออกเปลี่ยนนะผมชนะไปสี่เกมและก็เสมอหนึ่งเท่านั้นในผลงานสุดก็เอาชนะน้องชนะเบลตไปที่ สี่สอง และก็ไปเสมอทางด้านของลิเวอร์พูลไป หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นส่วนทางด้านของสิบเอ็ดทางด้านของอาราชันชุขาวนะผมในครั้งนี้ก็จะแพ้โดย สี่สามสองหนึ่ง นะฮะอ่า สี่สามหนึ่งสองนะผมหน้าเป้าสองตัวมีโดริโก้และก็จะยืนคู่ทางด้านของมินิซิอุสและก็กลางลูกหนึ่งตัวในครั้งนี้มีทางด้านของจูดเบลลิงแฮมนะและก็ทางด้านของโอซาเมลนี่และทางด้านของอาบาเบนะก็ถือว่าไม่น่าสนใจเท่าไหร่สำหรับทางด้านของราชันชุขาวในครั้งนี้เราแรกก็ได้เตะมาเจ็บมีกันสองรายก็จะมีด้านของชีโบกูตัวทางด้านของอาเดวิสอาบาบานะในครั้งนี้ก็ถือว่าไม่น่าสนใจเท่าไหร่ทางด้านของราชันชุขาวส่วนทางด้านของอาเมสซี่นะผมในครั้งนี้ก็จะแพ้โดย สาม สอง สี่ หนึ่งนะผมหน้าเป้าหนึ่งตัวในครั้งนี้มีทางด้านของเออร์ลิงฮาแลนด์นะแรงก็กลางลูกสามรัวนะออกคอยไว้ด้วยกลางลูกสี่ตัวในครั้งนี้มีทางด้านของซินวาทางด้านของกิบิลบอลทางด้านของฟิลเฟรมทางด้านของแจ็คกิริตบอกเลยว่าสิบเอ็ดตัวทางด้านของแมนซิตี้ในครั้งนี้อยู่รวมครบที่เลยนะขาทางด้านของอ่าไคลวอลเกอร์ทางด้านของนาธานอาเก้ทางด้านของโจนกวาริโอนเท่านั้นนะสามประสานด้านหน้าก็ถือว่าน่าสนใจไม่น่าสนใจเท่าไหร่สำหรับทางด้านของแมนซิตี้ในครั้งนี้ผมยังมองว่ามันน่าไปได้เหมือนกันและก็บวกกับที่เปิดมาเพียงแค่ปอปาผมเท่านั้นนะผมมองว่าในครั้งนี้เฉือนชนะไปได้สำหรับทางด้านของแมนซิตี้ในครั้งนี้สบายสบายเลยสำหรับทางด้านของแมนซิตี้เจอทางด้านของราชาชุขาวในครั้งนี้ ส่วนคู่ที่สามนะผมในครั้งนี้ก็เป็นด้านของเลสเตอร์ซิตี้เนาะจะเจอกันอาจเจอกับทางด้านของมินวอนนะผมคู่นี้ก็ยกให้ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ครึ่งตัวนำดูจากผลงานนะหรือว่าสถิติเฮดบอกเลยว่าทางด้านของแมนซิตี้ช่วงนี้อ่าขอไปด้วยทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะช่วงนี้บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่ดูดีจริงๆนะไม่ว่าจะเล่นในบ้านไม่ว่าจะเล่นนอกบ้านก็จริงนะในครั้งนี้ผมมองว่าทางด้านของเลสเตอร์ไม่แพ้ในไม่แพ้นอกบ้านในครั้งนี้บุกมาเก็บสามแต้มกลับบ้านได้อย่างแน่นอนนะที่ครึ่งตัวสำหรับทางด้านของเลสเตอร์ในครั้งนี้สบายๆเลยนะส่วนคู่ต่อไปก็เป็นด้านของเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของโคเวนทรีนะผมคู่นี้ก็ยกให้ทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ครึ่งตัวเท่านั้นนะดูจากผลงานแล้วนะสถิติฮิตทั้งหมดเลยสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยเสมอกันไปทั้งสองเกมเลยในผลงานก็เสมอกันไปที่หนึ่งประตูหนึ่งเล่นในบ้านของโคเวนทรีส่วนผลงานทางด้านเซาท์แฮมป์ตันตลอดห้าเกมที่ผ่านมานะผมชนะไปสองเกมแพ้สองรายก็เสมอหนึ่งโดยภาพรวมทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันก็ถือว่าดูดีมาอย่างต่อเนื่องสวนทางกับทางด้านของอ่าโคเวนทรีอย่างเห็นชัดเจนเลยนะเพราะว่าทางด้านของโคเวนทรีตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะไปสี่เกมเสมอหนึ่งนะฮะโดยภาพรวมทางด้านของโคเวนทรีก็ถือว่าดูดีเหมือนกันแต่ว่าในก็คือในช่วงนี้นะก็ยังมองว่าทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันมันยังดูดีหรือว่าอยู่เหนือกว่าแรงก็ไม่ได้แบบเกมเล่นในบ้านด้วยยังไงก็ตามนะผมในครั้งนี้ให้มองทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านนะกันนะฮะส่วนคู่ต่อไปก็เป็นด้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของนอริชผมคู่นี้ก็ยกให้ทางด้านนอริชเป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ปอปาตะกม สถิติให้ได้สามเกมที่ผ่านมาหรือว่าสี่เกมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทางด้านของนอริชแล้วผมเก็บชัยชนะไปทั้งสามเกมเลยนะไม่ว่าจะเล่นในบ้านไม่ว่าจะเล่นนอกบ้านในผลงานสุดเล่นในบ้านทางด้านของนอริชแล้วผมก็เฉือนชนะไปได้ สามหนึ่ง ส่วนผลงานทางด้านของอาร์เซนอลเวนในตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปสามเกมแพ้หนึ่งแรกก็เสมอหนึ่งโดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่ drop ลงเหมือนกันทางด้านของเชฟฟิลด์เกมเล่นในบ้านส่วนผลงานทางด้านของนอริชตลอดห้าเกมที่ผ่านมาเก็บออกไปเยี่ยมนะชนะไปหนึ่งเกมเท่านั้นและก็แพ้สองแรกก็เสมอสองยังไงก็ตามทางด้านของนอริชในครั้งนี้ผมยังมองว่ามันยังหนูดูเหนือกว่าทางด้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์อย่างให้ชัดเจนนะและก็ช่วงนี้ต้องการสามแต้มด้วยนะถ้าเก็บสามแต้มไปได้ในครั้งนี้แน่นอนเลยนะเลื่อนชั้นอยู่ที่อันดับที่หกเลยนะเพราะฉะนั้นในครั้งนี้แรงจูงใจทางด้านของนอริชมันค่อนข้างที่จะสูงกว่าทางด้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์เนาะพี่เนาะ ส่วนคู่สุดท้ายนะผมในครั้งนี้ก็เป็นด้านของลีดยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะผมคู่นี้ก็ยกให้ทางด้านของลีดยูไนเต็ดเป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ หนึ่งจุดห้า เลยทีเดียวนะเปิดมาแบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะหรือว่าแรงจูงใจทางด้านของลีดยูไนเต็ดค่อนข้างที่จะดูเหนือกว่าทางด้านของซันเดอร์แลนด์อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยและก็มันแบบว่านะจูงใจค่อนข้างเยอะเลยสำหรับทางด้านของลีดยูไนเต็ดในครั้งนี้นะและก็ฟอร์มช่วงนี้ที่ผ่านมาห้าเกมหลังเนี่ยยังไม่เคยแพ้กันเลยนะในผลงานสุดเอาชนะนอริชซิตี้ไป สามหนึ่ง แรงก็เอาชนะวินวอนไปที่ สองศูนย์ โดยภาพรวมทางด้านของลีดยูไนเต็ดบอกเลยว่าถ้าชนะเนี่ยชนะมาแบบขาดๆเลยทีเดียวส่วนผลการทางด้านของซันเดอร์แลนด์ตลอดห้าเกมที่ผ่านมาชนะไปเพียงแค่หนึ่งเกมแพ้ไปติดๆเลยสี่เกมนะบอกเลยว่าทางด้านของซันเดอร์แลนด์จะเจอทางด้านของลีดยูไนเต็ดที่หนึ่งในของตารางในครั้งนี้ผมมองว่าทางด้านของลีดยูไนเต็ดในครั้งนี้ต้องการสามแต้มจริงนะถ้าเก็บสามแต้มไปได้ในครั้งนี้แน่นอนเลยเลื่อนชั้นไปอยู่ที่อันดับที่หนึ่งของตารางนะเพราะฉะนั้นแล้วในครั้งนี้ลีดยูไนเต็ดนะฮะแนะนำให้กดไปที่ หนึ่งจุดสองห้า แล้วกันนะไปรวมเลขที่สองที่จะสุดที่เต็มสำหรับทางด้านของลีดยูไนเต็ดแล้วเดี๋ยวพี่น้องแรกก็เน้นสองตัวแล้วกันนะฮะในครั้งนี้ก็คัดมาให้ไปที่เรียบร้อยแล้วตัวแรกเลยแล้วกันนะตัวแรกให้มองทางด้านของอาร์เซนอลเจ้าบ้านเลยนะตัวแรกในครั้งนี้ และก็ตัวที่สองครับผมให้มองไปทางด้านของแมนซิตี้ได้เลยนะฮะ ไปที่ห้าดาวด้วยกันสำหรับทางด้านของแมนซิตี้ แรกก็ชุดการแล้วกันนะวันนี้ผมก็คัดมาให้พิธีเรียบร้อยแล้วนะตัวแรกแล้วกันนะฮะอยู่ในลีกทางไหนก็ก็ไม่รู้นะพี่น้องแต่ว่าผมคัดมาให้พิธีเรียบร้อยแล้วสติมเนสนะฮะสติมเนส ไปที่กำแพงมองบนนะพี่นะเต็มเวลานะแรกก็ตัวที่สองนะผมให้มองไปทางด้านของไมเดนเฮนนะฮะไมเดนเฮนนะผม ไมเดนเฮนนะผมไปที่กำแพงสูงเต็มเวลาเหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัวที่สามนะผมให้มองไปทางด้านของเกรดเฮนนะฮะเกรดเฮน เกตเฮดนะผมไปที่กำแพงมองบนนะเต็มเวลาเหมือนกันนะฮะตัวนี้นะผมแนะนำให้กดไปที่ สามจุดสองห้า และก็ตัวนี้จุดจุดอ่า สองจุดห้า และก็ตัวนี้ สองจุดห้า นะผมสามตัวนี้นะผมจัดชุดการได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะใครที่สนใจอยากเข้าคุยกันนะหรือว่าอยากมาตามในครอบครัวนะพี่น้องก็ปัดขวาไปทางเข้าหน้าช่องแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม